การที่จะเปลี่ยนแปลงความถี่ให้ดีขึ้น ให้คุณกลับมาเห็นความจริงของตัวเอง ความจริงของตัวเองคืออะไร คือความดีงามในตัวคุณ คุณคือใคร คุณเคยทำอะไรแล้วภาคภูมิใจในตัวเองบ้าง ให้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ความจริงของคุณคือ คุณเป็นคนกตัญญู ให้คุณกลับไปเห็นเหตุการณ์นั้น ที่คุณเคยปฏิบัติกับพ่อแม่ของคุณ คนรอบข้างของคุณ ดูแลท่านอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณ คุณก็ดูแลครอบครัวดีที่สุดเสมอ กลับไปเห็นข้อดีตรงนี้ของตัวเอง ความรู้สึกนี้จะตรงข้ามกับความกลัว โกรธ กังวล หงุดหงิด โมโห เปลี่ยนขั้วอารมณ์ของคุณทันที ให้คุณมั่นคงในคุณงามความดีนี้ของตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่จะเผลอไปหงุดหงิด ไปโกรธก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ให้คุณยึดมั่นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะเห็นคุณงามความดีข้อนี้ของตัวเอง ฉันจะดึงเหตุการณ์นั้นกลับขึ้นมารู้สึกดี แล้วคงสภาวะรู้สึกดีเนี้ยบ่อยๆ นั่นคือคุณกำลังพาตัวเองเข้าสู่ความถี่ที่ดีขึ้น แล้วมันจะกลายเป็นพฤติกรรมแบบอัตโนมัติของคุณ แล้วคุณจะเจอว่าเมื่อคุณรู้สึกดี ปล่อยความถี่ที่ดี จะเจอกับเหตุการณ์ดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ